เขามารับซื้อที่ร้านก็คงคิดอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 5 บาทนะครับแต่ไปขายที่ร้านก็ 7 บาทนะครับได้เพิ่มมาอีก 2 บาท สวัสดีครับมาพบกับช่องลุงตั้ม Channel อีกครั้งนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านพัดพลอยรุ่งเรืองการค้านะครับและตอนนี้เราก็ทำการหารายได้พิเศษนะครับก็คือเอาพวกกระดาษและก็ของเก่าที่เราเก็บสะสมไว้นะครับไปขายนะครับถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ว่างสามารถเก็บพวกลังพวกของพวกนี้ได้นะครับก็เก็บนะครับแต่พวกนี้เราไม่ได้เก็บข้างนอกนะครับเป็นจากร้านของเราเองนะครับโดยประมาณสัก2 เดือนก็เป็นพวกขวดแต่ทางนู้นครับด้านนอกเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของพวกลังที่เราเก็บเสร็จแล้วดีกว่าครับผม ครับตอนนี้ผมก็พามาอยู่ตรงพวกที่เป็นลังกระดาษล้วนๆนะครับก็ จากคันข้างในก็จะเป็นพวกขวดพวกแก้วนะแล้วก็จะมีพวกกระดาษอีก2คันนะครับการที่เราเอาไปขายอย่างนี้นะครับก็ดีอย่างหนึ่งก็คือได้กำไรเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ มีคนมารับซื้ออยู่ที่ร้านของเรานะครับที่เป็นเอาไปขายร้านใหญ่เนาะก็จะได้กำไรประมาณกิโลละ2 บาทนะครับสำหรับกระดาษนะก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะถ้าเกิดมีคนมารับซื้อที่ร้านก็ถ้าเกิดไม่สะดวกไปก็ทำแบบนั้นก็ได้ครับผมแต่ตรงนี้ร้านรับซื้อของเก่าอยู่ใกล้บ้านมากครับประมาณ2 กิโลเท่านั้นเองโอเคต่อไปนะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปขายของพวกนี้กันดูซิว่าได้ประมาณกี่บาทครับผม ตอนนี้ก็มาถึงร้านรับซื้อขยะแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นจุดแยกของผมนะจะมีหลายอย่างนะครับก็จะมีแยกแล้วก็ชั่งทีเล็กทีน้อยนะครับแต่ในส่วนของคันที่เป็นกระดาษล้วนนะครับก็จะไปชั่งอยู่ตาชั่งใหญ่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูอีก2คันดีกว่าไปชั่งตาชั่งใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็ รถ2คันที่เป็นกระดาษล้วนๆนะครับก็ชั่งตาชั่งใหญ่เรียบร้อยตาชั่งใหญ่จะอยู่ด้าน โน้นนะครับเหมือนตาชั่งที่เอารถขึ้นมาชั่งได้เลยนะครับแล้วก็เอาของลงในบริเวณนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกระดาษแข็งอย่างเดียวนะครับผมและอีกคันหนึ่งก็อยู่ด้านโน้นครับก็มาวันนี้นะครับก็มาดูว่าเฮ้ยวันนี้เราจะ ขายพวกขยะพวกนี้ได้กี่บาทกันนะครับ ก็ตอนนี้พี่เขากำลัง ทำการแยกชั่งนะครับเป็นตาชั่ง แยกชั่งเป็นชนิดชนิดไปนะครับเพราะว่าขยะของรถคันนี้นะครับสีดำคันนี้จะเป็นขยะรวมหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีพวกลังเบียร์ด้วยนะครับผมก็จะเราจะได้แพงกว่าราคาของพ่อค้าที่ไปรับซื้อตามร้านตามบ้านของพวกเรานะครับ ก็จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรในการที่เรามาขายเองนะครับตอนนี้กำลังชั่งอยู่นะครับและก็จดอยู่นะครับผม ครับตอนนี้เราก็รอเงินนะครับ3,000อยู่นะครับก็เอามารวมในจุดเดียวนะครับนี่ก็เป็นตาชั่งที่เวลาของชิ้นใหญ่ๆหรือว่าของละแบบเดียวนะครับก็มาชั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มารอรับเงินอยู่ตรงนี้นะครับจะได้กี่บาทกันนะครับ3คันมีกระดาษเยอะหน่อยและขอของอีกนิดหน่อยนะครับผม ครับตอนนี้ก็กลับมาที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไปขายเมื่อกี้เนาะ ก็กระดาษ2คันแล้วก็ขยะอีกนิดหน่อยนะครับ รวมทั้งหมดอยู่ที่ 3,128 บาทครับผมโดยประมาณนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกระดาษนะครับ ก็ 380 กิโลนะครับ2คันนะครับ รวมกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆให้เขามารับซื้อที่ร้านก็คงคิดอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 5 บาทนะครับ แต่ไปขายที่ร้านก็ 7 บาทนะครับ ได้เพิ่มมาอีก 2 บาท ก็เพิ่มมาอีกประมาณ 600-700 กว่าบาทนะครับ ไปขายเองก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ด้วยระยะทางที่อยู่ไกลไม่ไกลจากร้านที่ผมขายของนะครับผม ก็คลิปนี้มีประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่เก็บกระดาษอยู่นะครับผมก็วันนี้ไปก่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับพวกช่วงนี้โควิด วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ